นี่คือบ่กินมันเบิด นี่ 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 กินมันเบิด เอา กิน กินแม่ วันพระใหญ่พี่น้องเอ้ย สาวจ่อยจัดเต็มเลยสาวจ่อย
กล้วยกับ กล้วยกับ
ลูกฉันก็มาทำบุญคือกัน
กล้วยกับ กล้วยกับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอ้า
ทิวก็เป็น กล้วยกับ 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 กล้วยกับเขา
โล สาดเฮาก็ลงหอปู่ตาก็สองผืน บ่ได้เอาขึ้น บ่ทันแล้วเวียก เพิ่นเชิญแล้ว มื้ออื่น มื้อฮื้อก็สิได้เก็บเลย ถึงสายฟืนสายไฟ อ้าว ตะบอยถือขันแผ่
หากสิมาแต่งสวยแบบนี้ โอ้ย
กินข้าวกับกล้วยกับปลา กินข้าวกับกล้วยกับปลา
ความมึนของมันนะ โอ้ย เป็นจังไดนางงาม พานางงามมาทำบุญมื้อนี้ อะไรของเธอ หือ มา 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 เอียงมา
สบายดีพี่น้อง สบายแล้วพี่น้อง หนูเอียกกันมาใส่พี่น้อง วันศีลพี่น้อง ใส่บาตรใส่น้ำ นางก็มาใส่พริก นางก็มาใส่บ้านน้ำมูกพี่น้อง แต่บ้านเดียวกันดอก ถือใส่มันก็ได้กินกันพี่น้อง หยาดน้ำธรณี ไข่มือบ่ได้ปานใดพี่น้อง บ่ได้ปานใด ครึ้ม
นี่เด้นี่
เอี้ยงเอี้ยง
เจ้ากรรมนายเวร
ในกรรมนายเวรพี่น้อง
หากะเทน้ำลงไปแล้วมันดูด ลัดดูดกินเลย โอ้ อันนี้อันหล่อ
ในกรรมนายเวรพี่น้อง นกเอี้ยง
อุ๊ย ไป ลูกฉัน
ตามมานกเอี้ยง นั่นแล้ว
มา มาเฮ้ย
ใส่บาตรแล้วพี่น้อง
บอกดังๆ หน่อยเฮ้ย
พี่น้องกำลังยินอยู่
เข้าใจบ่
นาคค่ะ ใส่ปลาแล้วก็ต้องใส่นาคค่ะ
พี่เฮ้ย มายืนที่มึงก็ได้
ใส่พี่น้อง <coughs> ใส่บาตรน้ำค่ะ
มึงจ่มมนต์ยังเฮ้ย
เฮ้อ
เอาดังๆ แน่
บ่ได้จ่มค่ะ
เอาดังๆ โลด
แต่อ้างชัดจะพูดไม่รู้เรื่องเลยบ่ ฟังเด้อพี่น้อง
สาวจ่อยพูดไม่รู้เรื่องเลย
จ้า อ้าว หลังเอียงบ่นะ
ลูกใครมาไหลหนกกูบัดนี้หึ
ห้าม ห้ามแล้วน้องเอียงแล้วห้าม หืม
ลูกใครเกาะ
ลูกสมพรบ่
<laughs> มันหูได้หน่อย
จ้า นี่ไงแม่
ขายดีจ้ะ
แม่ว่าไกลพี่น้อง สบายทำการตามไปพี่น้อง
โอ้ย จะเป็นเพิ่นนั่งก้นเนาะ อันนั้นน่ะ
เออ ตามตลอดนะมา ตอนนี้เราใส่ <coughs> ข้าวบูชาพี่น้อง วัดหงลุง ข้าวบูชาเด้ น้องแคท
เองสิเป็นลาบไหม
เว้านำเด้อ แม่นสิเปิดซื่อๆ
จ้า ตอนนั้นเขาพี่น้อง เขาใส่ถาดพี่น้อง
ถาดไทยเฮ้ย
ถาดลุงค่ะ น้องเอียงค่ะ
มีข้าวน้องเอียงมา
หากมาใส่ให้ลุงพี่น้อง
เอียง เอียงนั่นแหละสิกินก่อน
กินก่อนว่า กินก่อนลุง หากมาใส่ให้ลุงพี่น้องเอ้ย มาใส่ถาดให้ลุงพู้น น้องเอียงมันก็ไปเหยียบข้าวพี่น้อง ข้าวใส่ตีนถาดแดง น้องเอียงลง น้องเอียง พักผ่อนแล้วนี่
กินข้าวแล้ว น้องดาว
สบายดีปะลุง
บ่ได้เมื่อซ้ำ
เมื่อใส่
เป็นอะไร
เมื่อใส่
มาใกล้ๆพอตอนสิถามเนี่ย
บ่ได้มือ
หึ
บ่ได้มือ
เขาให้อยู่ต่อบ่ ต่อชีวิตน้องดาวไปอีกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เมื่อซ้ำ
มือบ่ได้ตาย
ฮะ
มือบ่ได้ตายนะ
เมื่อบ่ได้ตาย เป็นยังสิบ่ตายหิว โอ้ย
สัมภาษณ์อะไรกัน
ถ้าบอกว่าต่อชีวิตน้องดาวอยู่ต่อไปอีก มันว่าเมื่อบ่ได้ตายเด้อมันว่า
กราบสบายดี
ป้าว่าอย่าไปบอกกับมันเถอะพี่น้องบ่มีไผเอามันดอก
อย่าท่าคอยว่าบ่มีไผเอาข่อย
เออพี่น้องเอ้ยเมื่อยแต่โปรโมทเลยยังบ่มีไผเอามันอยู่ เมื่อยม้อย
อย่าท่าคอยเด้อบ่มีไผเอาเด้อ
อืม
ฮอดมืออ้าวมีผู้เอาอีหลีได้ป่ะ
บ่อยากสิเชื่อ แม่เจ้าสิขี่รถได้นี่
แล้วมันยังไงรถใหญ่แกงอีหยังอันนั้นแกงของเฮานี่เสียมากินแหละ แกงหวาย รู้เอาถั่วน้อยไป ถั่วน้อยสี่ใบ
ข้าวต้นเด้สี่บ่
เมื่อทีนี้ คือรถสู้
ไปแล้วแหละ
ก็จะผ่าผ้าขาวเมื่อก่อนเนี่ยนะ
เอามารถ
เออลงเมียนแต่น้ำมัน โอ้ยบ่มีพายุไปเมียนให้อีจอยไปเมียนอยู่เฮือนก็ได้บ่มีคนได้ในตู้น่ะของเขาบ่ได้เห็นงาน
เออเอามารถ ความมึนของมันนะพี่น้องเอ้ย พวกเจ้าอะมันส่ำได้
แน่ ไปทางไหนนะ
มีลงไปซื่อ
สบายดีปะลุง
อีเอี้ยมันบินไปทุกคน
ๆสายมันบินไปซะแหละ
บินมาแล้ว
หืม
แลนน้ำรถละ
โหดโหดดีรอ
เมื่อก็สิมาที่นี่
สายมันมาหอดซะแหละ
เทือนเอ้ยยุ่งตัวน่ะ
เป็นบ้าแต่น้ำหนกพี่น้องเอ้ย
เด้ผู้
สาย
ทางหลังผู้
มาอยู่
คือว่าบินเจิ่นเข้าไปทางนั้น
เบิ่งนะกูสิจับเอามันนี่
มันบ่ให้จับ ถ่ายอีเอียงอยู่พี่น้องเอ้ย เอาจอยแม่น้องมินี่น้องดาวอยู่ข้างนอก เจ้าจอยเห็นยังนั่นน่ะ
อืมอืม ค่ะแบบ
ซะเลย ยังหน่อยไปซะเลย มันไปใส่วะ เมื่อกี้ในขี่รถลงมาแล้วก็ไป โอ้ยหนำได้ไปตามเอา ที่มาของมันนะบอกพี่น้อง โอ้ยเนาะ มันจักเป็นนกไผ่ดอกมาตามอิดนะ และมันแหละมาแหละน้องเทนนะกับพัวเจดำน่ะไล่จับเอาไล่จับเอาแล้วเอามาเลี้ยงนำก็ได้หลายปีแล้ว2 ปี 3 ปีแล้วจักอันนี้นะก็ แล้วบัดนี้มันอยู่น้ำเจดำแล้วมื้อนั้นเฮาลงไปเทียงเจดำแล้วมันบินมาจับบ่าเฮาเลย เออมันบินมาจับบ่าเฮาแล้วมันก็มาอยู่น้ำเฮาเลยนี่นะนี่ ความมึนของมันน่ะสำได้ พูน สาวจอย
สวัสดีพี่น้อง
สาวจอยเป็นคนใช้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสาวจอยเป็นคนใช้
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ต้องกินต้อง
นางบอกว่านางกินนางต้องล้างว่าซั่น นางก็มาแต่วัด ปกตินะสาวจอยมันก็เห็นนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แซ่ได้บ่
ก็ซ้ำเพื่อนมันนั่นแหละอยู่ในนี่นะ
แมน
เป็นคนสอคนใส่ดอก
คุณใส่พี่น้องกินต้องล่างพี่น้องกินอยู่ที่ฮะต้องล่างพี่น้อง
แต่มันไปล้างบ่อนอื่นมันบ่ได้มีเงินใส่ได้
แมน
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
<laughs> เป็นยังดอกอยู่น้ำกันกินน้ำกันล้างไว้เฮ้ยกูสิพามึงไปหลอกอีกนี่ เร็วๆโลดกูจะพามึงไปเลาะส่วนเมือง อีลูกเมินเข้ากรง you know
คุณแม่ <coughs> คุณแม่ไปเวียงเหรอ
สวรรค์
อ้าวเขาบอกว่าแม่ไปเวียง
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง